สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนก็วันนี้เราจะเดินทางไปทะเลกันนะครับโอ้โหห่างหายจากการไปทะเลมานานมากนะครับ ประมาณแบบ 2-3 ปีเลย ก็ทริปนี้เราจะไปพัทยากับระยองนะครับ ก็เก็บของ
พอใส่ไหมเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยโหแน่นเลย
ดูของ
แน่นไปหมดอ่ะของเยอะ เอาอั่งเปาไปด้วย
เอาเปาไปด้วยวันนี้นะครับ ไปกัน3 คน
แล้วอั่งเปามีรถส่วนตัว
วันนี้มีรถเข็นแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยแล้ว
ก็เราจะไปกี่คืนมา 4 วันนี้วันแม่พอดีวันที่12
สี่
สิงหา
อ๋อ12พาแม่เที่ยว
พาแม่เที่ยว ครั้งที่แล้วอะ
ทำไม
ที่เราไปเอาเปาไปครั้งที่แล้วอะเนาะ เราไปนอนซันเซ็ตใช่ป่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีรถเข็นที่เปาเล่นน้ำถ้าใครตามนะย้อนกลับไปดูคลิป
แล้วเที่ยวนี้ไม่ไหวแล้วแก่
เที่ยวนี้อายุ13แล้ว
ใช่แต่ก็อยากเอาไปด้วย
ต้องเอาไปด้วย
เพราะว่าให้เที่ยว
เนี่ยแหละพ่อบอกว่าร้องละ
แก่แล้ว
พ่อบอก
ร้องตามเลย
พ่อบอกร้องตามไม่เห็นเก็บกระเป๋าเก็บอะไร
นึกว่าแม่จะทิ้ง
ไปของหลังรถไม่พอดูของในรถ
นี่ที่นอนลูกสาว
ไม่มีนี่ เอาตุ๊กตาไปด้วย
เอ้าเนี่ยของโปรดไม่ได้ถ้าไม่เอาไปนอนไม่หลับ เอามันติดนะเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ย
ไปอย่าไปอุ้มมาไปอุ้มมา
ร้องใหญ่เลยวะ
ร้อง
ร้องกลัวจะทิ้งไม่พอบอกเขาไว้ไง
เปล่าไปเที่ยวทะเลปะนะ
รู้จะตายอ่ะ
ไปเที่ยวทะเลกันเปล่า ทะเลเนี่ย ไป
ขึ้นรถกัน
กลัวจะไม่ได้ไปร้อง
อั่งเปาอยากไปเที่ยว ขึ้นรถเลย
ไป
ไปเลย
ทะเลกันเลย
ไหนที่นอน
เที่ยวเล
นี่สบาย
เปล่าไปทะเลฮะไปเลเนี่ยเที่ยวเลนะ ไปอย่ารอพ่อก่อนพ่อมาแล้ว
เตรียมตัวออกเดินทาง
ร้องปะล่ะเปล่า
ไม่ร้องแล้ว
เนี่ยทำไง
ดีใจได้เที่ยว
งิงงิงคิดว่าไปหาหมอหรือเปล่าปกติขึ้นรถไปหาหมอ
เฮ้ยไม่สั่นวันนี้ทุกทีจะสั่นกลัวไปเวลาไปหา
นั่นไหมนั่นอ่ะ
ไม่
ไปเดี๋ยวเราก็จะไปพัทยากันก่อนนะครับมาเปานอน
สะดวก
ระหว่างรอพ่อกับแม่ไปซื้อ เซเว่นทุกคน นี่ก็ร้องใหญ่เลยไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน ใครหมาแก่ มาแล้วพ่อซื้ออะไรมาหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แม่ไม่เสร็จเนี่ย แล้วแม่ ได้อะไรมาเนี่ย
ของกินกาแฟง่วงนอน
ไปครับไปขับรถต่อ เปล่ามันร้องยุกเยกยุกเยก
เหรอ
เนี่ย ไหนไหมเนี่ย
หาแม่เปล่าแม่มาแล้วลูกหามาลูก
ไป ไปเดินทางต่อ
ไปเลย
ป่ะ
นี่กาแฟกินกาแฟก่อนลูกอ่ะ
กินเติมพลัง
แล้วเดี๋ยวนี่ให้เป่าปอน
ยังเดี๋ยว กินก่อน
ยังไม่ต้องให้ อะไรแม่กินอะไร พาย
ไม่ใช่แซนด์วิช
ถึงแล้วพัทยา
รถเยอะมากเลย
รถติดเขามาเที่ยววันแม่กันเนี่ยวันนี้วันที่ 12
อ๋อ ใช่วันหยุดรถก็เลยเยอะ อยู่ในรถก็นอนอย่างเดียวเลยลูกสาวถึงแล้วถึงพัทยาแล้วลูก อั่งเปา หลับอย่างเดียวลูกอะ
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your face stuck in the mirror, and I keep finding your hair. Got a pink box in my closet with the fall pictures we took. Oh, and I keep finding dog ears that you left in my books.
มาถึงแล้วนะครับมาแวะหาดอะไรนะแม่หาดจอมเทียน
พ่อน้ำมานี่มา
เปล่า
เอาหลอดน่าจะเอาให้
มาแวะหาดจอมเทียนนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก
กินแล้ว เย็นสบายโอ้โห
เปล่า เปล่า
อั่งเปามาเที่ยว
นี่
จมูกเปิดเลยกินอาหาร
ฮะ เราไม่เช็ดแต่มัน
เช็ดแล้วไม่ออก ช่างภาพ
อะไร
<laughs> แอบถ่ายแอบถ่าย เย็นดีไหมเนาะเย็นสบายเลยโอ้โห แม่ถ่ายรูปไหมแม่ถ่ายรูปไหมฮะถ่ายรูป <laughs> จะพาลูกมาเที่ยวเหรอวันนี้ฮะนะพาลูกมาเที่ยวไหมวันนี้
ร้อง
<laughs> เราจะไปไหนได้ไหมเนี่ยฮะร้องตามเรา
ร้อง
ฮะ
เหมือนปลาหมด ในนี้ยังสวยเลยอะ สีอะ
ใช่สวยมาก ยังงามนี่ไง
ถึงห้องพักแล้วนะครับ วันนี้มาพักกันที่เบลล่าวิลล่าคาบาน่า ทำอะไรอ่ะ
เอาลูกเอาเป่าฉี่
เอาเปาฉี่เปาฉี่เลย
ฉี่ลูกไปยังไม่ยอมปิด ผิดที่
เปา
ผิดที่
อะไร
ห้องน้ำสวยก็ที่บ้านเลยฉี่ไม่ออก
ห้องกว้างเลยแม่
กว้างมากเลยไปฉี่ก่อน
จริงมันนอนได้4 คนเลยนะ
ไปฉี่เออ
นี่นะครับแล้วก็ มีวิว สระว่ายน้ำ
เอาวางไว้ก่อนพ่อมันอยู่ในถุง
อะไรกันนะ อะไรกัน
เอาข้าวให้ลูกสาว
โอ้โห กินหมดยังเปล่า
หิวหิวอาหารกระป๋อง
เปล่ากินหมดยังเนี่ยกินหมดยัง
พอถึงที่พักลูกนัดร้อง ขอข้าวกินแล้วหิว
หิว
หิวพอแล้วเหรอลูก
ก็นั่งรถมาหลาย7 ชั่วโมงวันเนี้ย
<laughs> ยังไม่ได้กินอะไร
ไปนู่นไปนี่ไปนู่น
กินน้ำก่อนลูกอ่ะน้ำค่ะ เนี่ยมีลูกสาวก็เขาก็ต้องประคบประหงมอย่างเงี้ยเนี่ย ลุกไม่ไหวเลยเห็นไหมเนี่ย
แล้วเนี่ยแม่ที่เนี่ยเขาบอกว่า
ทำไม
มีตลาดนัด
ใช่
เขามีตลาดนัดด้วย
เดี๋ยวเราไปเที่ยวเดี๋ยวเราไปดู
แล้วเดี๋ยวเราไปดูตลาดนัดอยู่หน้า
ใช่
รีสอร์ท
เดี๋ยวไปซื้ออาหารให้เปาอีกรอบ
ติดสระว่ายน้ำ บรรยากาศดีมาก ไปแม่ อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน ไปแม่ไปดูบรรยากาศข้างหน้าโรงแรม
ไปเลย ไปดูตลาดเขาบอกมีตลาดนัดอะนัดวันเนี้ย โอเค
ลองไปเดินดูก่อน
<laughs> ไปดูจะได้อะไรมากินไหมวันเนี้ย
เนี่ยและเตรียมเนี่ยกล้องถ่ายรูปเนี่ยจะได้ไหมน่าจะถ่ายได้ไหม
ฮะ
เมื่อกี้น้องนัทให้แม่ถ่ายให้นะไม่ได้สักรูปเลย
ทำไมอะ มันก็ต้องค่อยๆฝึกก่อนตีโอ้ย
ไปเนี่ยแม่จะถ่ายได้ไหมเนี่ย
ยังไม่เป็นหรอก ต้องค่อยๆเรียนรู้นัด คือบรรยากาศดีมากอะที่เนี้ย
นะ
บรรยากาศที่นี่มันดีอะ
ใช่เรามาครั้งที่3แล้วเนี่ย
ใช
คาบาน่าวิไอวิเวลล่าไอเบลล่าวิลล่าคาบาน่า
่
รอบที่3นะเนี่ยดูทุกคนดูนี่แม่แพนไป นี่อย่างนี้ ตลาด
โอ้ยสวยเนี่ย
สวย
ว้าวนัดอยากว่ายน้ำอะ
ไปดีนะลงไปเลย แม่ไปดู
เบาเสียงยังดัง <laughs> ประตู
ไปลงมา
เสียงยังดังเลยว้าว ว้าว
ไปถ่ายอะไรนี่บรรยากาศหน้าโรงแรม เราก็มาเดินเป็นเหมือนสวนสาธารณะป่ะ
อืม ตรงนี้เรียกสวนสาธารณะสวยมาก
แม่บรรยากาศดีมากเลยดูต้นมะพร้าว
ใช่สวยมาก
ดูดิ
โอ้โหวิว
วิวดีมากแม่เดินไปดิมันย้อนแสงมันอะ
สุดยอดอ่ะ ไม่ สวยอ่ะ ว้าว โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส
All pictures we took. Oh, and I keep finding dog ears that you left in my books. Miss your hate, can I just crash over? Guess you crashed in like a tsunami. Woke up next to you so hungover, sunlight painted stripes on your body. I'd give anything that I have for just another one of your nights. You can have an arm and a leg, just a minute more of your time. Just a minute more of your time.
พระอาทิตย์กำลังตกสวยมากแม่
ฮะ
สวยมาก
อ้าวถ่ายไม่ถ่ายยังอะ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปแล้ว
สวยปะ
สวย นี่ไงนี่ไงแม่นี่ดูนี่ดูนี่
ไหนไหนไหน
แป๊บนึง นี่
อุ้ยอุ้ยสวยไม่แล้วมันอยู่ที่นางแบบด้วย
สวยมาก ไปแล้วแม่ได้ข้าว
วันนี้เรากินง่ายๆ
กินง่ายๆก่อน
ผัดกะเพราไข่ดาว
ผัดกะเพราผัดไข่ ข้าวผัดไข่
ขึ้นผิด
เกือบแล้วเกือบจะข้าวผิดห้องแล้ว
ผิดห้อง แต่มันเหมือนกันหมดอ่ะ
ก็นี่ทุกคน ทำเค้กกัน วันนี้เรามาวันที่12นะวันแม่
อ๋อเขาก็เลยให้เค้ก
ที่โรงแรมเขาให้มาเนี่ยเขา
แล้วทำไมเขาไม่ทำไม่สำเร็จมาเลย
ให้เรามาแต่อ้าวก็เขาให้เรามีกิจกรรมนี่ไงเนี่ยให้เราบีบ
<laughs> เราจะทำเป็นไหมล่ะ
แต่งหน้าเค้กเนี่ยมี 2กล่องเนี่ย
น่า
มืดดึกแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยนะแม่
ก็เพิ่งเสร็จภารกิจข้างนอก
เราจะเสร็จไหมเนี่ย ดูหน้าเพลียแล้วเนี่ย มัวจะไปถ่ายรูปทะเล
<laughs> พูดจะไปแอคอยู่บนริมทะเล
ไปอย่าเรานั่งทำกัน ทำเลย ก็บีบไปไงแม่
ยังไงก็ได้แล้วแต่เราอะเหรอ
ก็แล้วแต่ เราแต่งเลย ศิลปะ อะไรวะนะ
ศิลปะ นี่สวยแล้ว เทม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 
นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวดิ
แต่ละอัน
แล้วทำไม
เอาหั่นผิด
หันไป สวยไหมล่ะ
เป็นกองเลย
นี่ทำสุดฝีมือนะเนี่ย ตอนนี้เยอะ
ก็ตอนเช้านะครับออกมาจากห้องมาเดินริมชายทะเล หน้ารีสอร์ท คาบาน่าที่พัทยา บรรยากาศดี
อากาศดีมาก
แต่น้ำขึ้นแล้วเนาะตอนเช้าอ่ะ
สดชื่นใช่น้ำเพียงขึ้นอยู่
I still check our playlist, put it on low in the car. And your jacket's on the hanger, right where you left it in March. Every night I'm on my phone, like maybe you'll text me again.
ไปแม่เดี๋ยวเราไปเตรียมกินอาหารเช้ากัน
หิวแล้วมัวแต่ถ่ายรูปเช้าขึ้นน่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย จะ 8 โมงแล้ว
2 โมง ใช่ พ่อรอแล้ว <laughs> พ่อรออยู่นะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราออกจากที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไประยอง
ไปต่อ
กันต่อ ดีนะไม่เจอฝนนะแม่
ใช่ อากาศเป็นใจ
อากาศดี
เป็นใจ
แม่เนี่ยนะบอกให้มันว่ายน้ำเล่นน้ำก็ไม่ได้มาเลย
ไม่มีชุดว่ายน้ำ
ฮะ แดด
เขาใส่ชุดว่ายน้ำกันอันนี้จะให้ใส่ผ้าถุงเหรอตีโป่งเหรอ
เนี่ย
เขาต้องมีชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยวไปดูที่มีอะไรกินมั่งอาหารตอนเช้า พอเสร็จแล้วมั้ง
เสร็จแล้ว ตอนเรามาพ่ออาบน้ำ
แต่เราไม่ต้องไปไวเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ไม่ต้องไปไวเพราะว่ามันนั่น เราไประยองก็แป๊บเดียวรอละ
สวยหล่อ ผมก็ขาวซะ รอนานปะคะ อั่งเปาอะ
เปล่าตื่นยัง ตื่นหรือยัง เขาจะไปกันแล้วเนี่ยไปเที่ยวต่อเนี่ย
ตื่นได้แล้วอั่งเปา
เมื่อวานลืมถ่ายห้องให้ดูทุกคนก็เรามานอน3 ครั้งแล้วนะครับที่นี่ที่เบลล่าวิลล่าคาบาน่าพัทยา ห้องกว้างใหญ่ pet friendly นะแม่
ใช่
ก็คือเอาน้องหมามาได้ห้องกว้างเลย อันนี้เราจองแบบเตียง king size 2 เตียงเลยนอนได้4 คน
ทำไมแกกลัวดิ้นไม่ถนัดแกก็สิ
จะเอาใหญ่ๆไปเลยจะได้
ใหญ่เลย
สบายๆห้องกว้าง
เปานอนอยู่ห้องก่อนนะแม่ไปกินข้าวก่อน
ก็คืออั่งเปาไม่ไหว เปาแก่แล้ว
เปาแก่
ให้อยู่ห้อง
เปามองก่อน
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเอาอาหาร
เอาอาหารไปดูดิว่ามีอะไรกินไหม
Go
ไป พ่อไปเดินไปเลย
Go
นะ
บรรยากาศดีนะตอนเช้า
ยังไม่มากิน
เนี่ย เขาเล่นน้ำกันเราไม่ได้มาเล่นเลยเนี่ย พาทุกคนไปดูอาหารเช้ากัน กินเลย มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรปะเปิดไหม
ไอ้หมูอะไรวะเนี่ย
อ๋อหมูเบคอน อันนี้ นี่พอเอาละฮอทดอก มาทีไรต้องกินทุกที
ไม่ติด
มีสลัด
จะได้ เอาจานมานะ แต่เอาไปวางในนี้ไงในถาดช้อน
แล้วใส่อะไรมั่งเนี่ยแม่
ใส่ทุกอย่าง กินผักเพื่อสุขภาพแต่ไม่ได้เยอะนะ
สลัดนี่ ไอ้หมูอะไรมันก็ไม่มี
มีผลไม้
หมู
ขนมปัง กาแฟ เอาละฮอทดอกเดี๋ยวค่อยตักทีหลัง
โอเค แม่ก่อน นี่อันนึง
แล้วแม่เอาไข่ไป
เอา
น่ากิน
น่ากินละ
อืม
ที่มันมีไข่นั่นเนี่ย ที่เขาทอดไข่เจียวอ่ะ คล้ายๆไข่ตุ๋นน่ะ
น่ากิน
อ๋อ ได้
แม่ไม่เอาไปใส่นั่นน่ะ เปล่านี่
ตามหายครีม เห็นไหม
มาแวะอยู่ที่หาดอะไรนะแม่หาดนางรำหาดนางรอง
หาดนางรอง อื้อฮืออร่อย
ไก่ย่างส้มตำ ลาบ
เย็นสบาย
But all I get are reminders that we're better off as friends.
ดีมากบรรยากาศ
Yeah.
วิวงามอ่ะ
Got your toothbrush sitting in the bathroom.
ช่อใหญ่ๆว้าวทะเล
Got your slippers waiting by the bed.
สวยมาก
Every little thing you left here, ever since you left, you've been living rent free in my head.
นางรำนางรอง เก็บภาพอีกแล้ว
Keep telling everyone I'm trying to move forward, but it's so easy getting stuck in the past. Every little thing you left here, sitting where you left it last.
ฮะทำ อะไร
Miss your aching, I just crash over, 'cause you crashed in like a tsunami. Woke up next to you so hungover, sunlight made a stress of your body. I'd give anything that I have for just another one of your nights.